จะมาทำพิเศษพิเศษก็คือ หมูอบฟางในค่ะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนื้อหมูเข้าไปตัวนี้เนาะแล้วก็อบอย่างนี้ค่ะ
ปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย
ขับไปทั่วฟ้าเลย
เอ๊ะ โอ้ย
ว้าว โอโบดาดาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้องฝนก็พาครอบครัวนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกับ กิจการเล็กๆน้อยๆในครอบครัวค่ะหลังจากที่เราเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จแล้วก็จะมีฟางเหลือใช่ไหมคะน้องฝนเนี่ยก็คือจะทำหมูอบฟางในค่ะ ปกติเนี่ยเขาจะทำก็คือไก่อบฟางใช่ไหมรอบเนี่ยน้องฝนไม่ทำแล้วค่ะไก่อบฟางเนี่ยทำแล้วก็มันดำดำมาไหมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำพิเศษพิเศษก็คือ หมูอบฟางในค่ะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยทำกินบ้างหรือยังเนาะก็คือเราจะมาลองกันว่าหมูอบฟางเนี่ยมันเป็นยังไงวะโอ้โหวันนี้ก็คือเอาโน้ต3ล้อเนี่ยมาลุยในการทุ่งนาค่ะ นี่ฟางก็คือกำลังสวยงามนะคะฟางเนี่ยยังเหลือเยอะเลย แล้วก็น้องฝนเตรียมหมูมาจากที่บ้านนะคะ ก็เลย มาทำเลยหมูอบฟางแล้วก็รับรองว่า <laughs> ไม่ใช่รับรองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เป็นครั้งแรกของน้องฝนเหมือนกันที่ทำหมูอบฟางเพราะว่านึกได้ว่าไหนก็ทำไก่อบฟางแล้วเรามาลองดูซิว่าหมูอบฟางเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะมันก็แปลกดีไงมันเป็นหมูอบฟางอย่างนี้แล้วมาได้บรรยากาศด้วยนี่เนี่ยบนดอยก็ตีข้าวอะไรเสร็จแล้ว ปกติแล้วเนี่ยในเมืองก็คือเขาจะเก็บฟางอันนี้เนี่ยเอาไปกลับบ้านทำนู่นนี่นั่นเนาะนั่นเนี่ยบนดอยเนี่ยเขาจะเผาทิ้งหมดเลยนะ ใช่ก็เสียดายอยู่เหมือนกันไป เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้ก็มี ครอบครัวพี่สาวมาด้วยพี่สาวแล้วก็หลานๆมาด้วยนะคะ ก็หลายๆคนเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วยนะคะ อยู่กับครอบครัวแบบนี้ก็อบอุ่นค่ะ ก็ไม่ต้องไปไหนเนาะก็ไม่ได้เดินทางไปถ่ายคลิปไกลๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรแล้วเนาะไหนๆก็จับปลาก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็น มาอบหมูดีกว่านะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะ เราก็ช่วยเอาฟางจากที่เขาตีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปไว้ที่ข้างล่างที่น้องชายเนี่ย กำลังจะเตรียมพื้นที่เคลียร์พื้นที่นะคะ เพื่อที่เราจะได้ อบน้องหมูนะคะ เนี่ยน้องชายกำลังทำแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวน้องฝนก็คือ มีหน้าที่ขนฟางให้น้องชายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะคะระหว่างไก่กับหมูเนี่ยอันไหนเนี่ยอาจจะอร่อยกว่าค่ะ วันนี้เราทำเป็นสองอย่างเลยนะคะ ไก่อบฟางแล้วก็หมูอบฟางนั่นเองค่ะ เราจะทำตัวนี้นะคะข้างๆกับน้ำห้วยด้วยได้บรรยากาศมากๆเลย หมูนะคะ หมูที่เราเตรียมมาเนี่ยเราจะ มาอบในที่นี่ค่ะนี่เนี่ยเราก็ตากไม้ไผ่นะคะเขียวๆค่ะ เราจะใส่เนื้อหมูเข้าไปตัวนี้เนาะแล้วก็อบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สออย่างนะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนี่เนี่ยก็คือน้องชายเนี่ยเขาเป็นคนทำเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็ไม่เคยทำกินเลยนะหมูฟ้าเนี่ยใช้ไม้สี่เหลี่ยมนะคะ เท่ากันเสร็จแล้วก็คือเอาใบตองอะค่ะวางไว้ข้างล่างตัวนี้
เพื่อที่ไม่ให้หมู
อ๋อ
โดนดิน
ไม่ให้หมูมันโดนดีแล้วก็ให้มันถ้ามันจะหลงก็คือหลงมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะ อันนี้เนี่ยหมูก็เราเตรียมมาแล้วเดี๋ยวเราให้น้องชัยเขาทำให้ดูเนาะน้องฝนก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ ว้าววันนี้เนี่ยพาลาลามาด้วยก็สนุกสนานกันไปเลยนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศ ครอบครัวของน้องฝนนะคะนานๆทีนึงจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวหลานๆอย่างนี้นะคะ ก็เสียดายนิดนึงวันนี้น้องนามูก็ไปโรงเรียนค่ะ ถ้าน้องนามูได้ไปโรงเรียนนะ บอกเลยว่าคนกินอ่ะน้องนามูนั่นแหละทำก็ไม่ใช่ทำนะเดี๋ยวเขาดูคลิปแล้วก็จะเสียดายเนาะไปเดี๋ยวเราไปช่วยกัน อันนี้ดีกว่าเตรียมของนะคะ
นี่
อ๋ออันนี้ก็คือหมูที่เราเตรียมมาใช่ไหม
ใช่
เนื้อหมูอันนี้เนี่ยน้องฝนหมักแล้วนะคะ เราใช้ขมิ้นเนี่ยหมักไปแล้วนารานี่ได้ใส่เกลือไหม
ยังไม่ได้ใส่ค่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็คือ
เดี๋ยวจิ้งกินถ้านับพี่แล้วก็จิ้งกิน
อันนี้ โอเค ไป อ๋ออันนี้ก็คือเราต้องใส่แบบนี้
นี่
แล้วก็ใช้อบค่ะ
นี่ ก็จะเอาถาดปีๆไว้อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย
หลังจากที่เราวางหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ถ่านปิ้งเนาะก็คืออบถ่านแบบนี้เลยนะคะก็
แล้วก็เอาดินทั่วๆใกล้ๆนี่เลย
อันนี้
เพื่อที่ไม่ให้ความมันเข้าไปข้างใน
อ๋อ อันนี้เราต้องปิดให้แน่ใช่ไหม
ใช่ ครับผมว่า
ก็ต้องปิดให้แน่ก็คือ อย่าให้มีช่องว่างให้ ความอันนี้เข้าไปนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นเหม็นใช่ไหม
ใช่
โอเค อันนี้ได้แล้วนะคะ ก็ช่วยๆกันของพี่สาวนี่ก็คือจะเป็นไก่อบฟางนะคะ ดูซิว่าไก่กับหมูเนี่ยอันไหนมันจะอร่อยกว่านะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่รอบนี้เราใส่มาละพี่มาละเข้าไปด้วยนะคะ
ที่ใส่พริกมะลาเข้าไป
จะเข้มข้นอร่อย
หมูกับไก่ก็อร่อยอยู่
พี่ชัยคิดว่าหมูกับไก่นี่อันไหนจะอร่อยกว่า
หมูปีเนี่ยอร่อยอยู่
ครับเว้ย ไก่นี่กูไก่นี่คือกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะขันเปอร์เซ็นต์เลยกับก็สามารถต้องไปเคยนะแม่เว้ย ขันเปอร์เซ็นต์เจอเลย
没有个条100%อยู่
100%นะพี่ชัยนะโอ้ไม่เอาแต่ละคืออะไรก็สนุกด้วยนะก็อื่นได้แบบ
มาคือ我叫这来可别呢。
ลองดูซิลองดูซิลองดูซินะ
哎，看人家。
คะแนนได้วันแผลกันนะพี่สาวคิดว่าจะไหม้ไหม
ไม่อยู่นิดนึง
ไก่มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูสิเนื้อเท่านั้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่สาวช่วยๆกันทำวันนี้ก็คือมาแบบครอบครัวนะคะ อันนี้น้องขอน้องชัยเนี่ยคิดว่ามันจะอันนี้หรือเปล่า มันจะไหม้ไหม
ไม่สูตร100%
อีกคือชีวิตนักละ
100 100%รอบที่แล้วอะไปอบฟางอะก็คือไหม้นะคะ
เอ๊ะตัวอย่าง
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราดูรอบนี้แก้ตัวใหม่ว้าวเนื้อไก่ได้แล้วดูซิบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเดี๋ยวดูพี่ชัยบอกว่าไม่ไหม้นะของพี่สาวอะ เดี๋ยวอันนี้กัน
จบกันติดเลย
เรารู้กัน แม่ทำอะไรแม่ มาติเลงอ่ะ
这边有八对不对？
โอ้ฉันบอกว่าจะติดจ้าละว่าจะติดจ้าละจะกับผู้สาวมากเลยไม่มีแบบปิ๊บดีๆกว่านี้แล้วเหรอแม่
<laughs> 过来，
ค่ะ
这是过不掉，你嘛打落去。
โอ้ แม่คิดว่าไก่กับหมูนี่อะไรจะอร่อยกว่าไงคะเวลาสาเลบาสักเวลจะเมียเลยหนูด้วยนะก็
我啥子没得用，
ไม่มีใครเข้าข้างของพี่สาวนะ
我啥个没个啥个没得用。
ของพี่สาวไก่นี่ไม่มีใครเข้าข้างเลยว่าจะสู้เพราะว่ามันตัวใหญ่
อ๋อใช่ไหมกะอึดอะไรกะอึด แต่ว่าขอเตรียมมาแล้ว
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เนี่ยจ้าปุ้ย
ได้เวลาที่เราจะมาเปิดหมูอบฟางกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าที่น้องชัยบอกว่าไม่ไหม้ไม่ไหม้เนี่ยมันจะไหม้หรือไม่ไหม้หรือว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มาดูใกล้ๆแทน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 ว้าวโอ้โห
โอ้
ว้าวกลิ่นกำลังขึ้นเลยอ่ะอุ้ยอันนี้เนี่ยสุกหรือยัง
สุกแล้ว
น่าจะสุกแล้วแต่ว่ามันยังสุกไม่ถึงที่อ่ะ
แค่ยังไม่เกาะนี่
ใช่ใช่ใช่โอ้โหเนื้อแบบน่ากินมากเลยอ่ะทุกคน อันนี้หมูอบฟางอ่ะโอ้ หอมมาก เดี๋ยวเราจะใส่ไฟอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยฝีมือน้องชัยก็คือแบบ สุดยอดไปเลยค่ะรอบนี้เนี่ยไม่ไหม้นะคะ ผ่านค่ะ ถือว่าผ่าน3-4 รอบที่ทำมานี่ก็คือไม่ผ่านไม่หมด อันนี้ไม่ไหม้ด
นี่
ี
ชิ้นเนี้ยน่ากินมากเลย
ใช่ดูแล้วน่าจะอร่อยแล้วมันจะกรอบแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่ไฟอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเพื่อให้มันกรอบเนาะ อันนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยกรอบ
ใช่สุกนี่สุกแล้วแต่ยังไม่กรอบ
ใช่ ไป
ตัวปะเปจ้า
ยกกันเลยค่ะ แทนแทงหมูเป็นยังไงบ้างรอบที่สองว้า
ว้า
ว
ว
สีสันคือสวยมากอ่ะโอ้โหน่าทำมากเลยอ่ะ ว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ เนื้อหมูหอมมากๆเลยอ่ะ ว้าว แต่ว่ามันไหม้
นิดนึง
นิด นิดเดียว ใช่ นี่อันนี้อันน่าจะอร่อย ใช่ นี่มันแห้งด้วยอ่ะ ดูดิ
นี่
ดูเนื้อ ว้าวพร้อมเสิร์ฟค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อหมูได้แล้วค่ะ ระหว่างที่เราให้ไก่อบฟางของเราสุกนะคะ น้องฝนก็มาหาหมูค่ะ เตรียมเราไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะได้กินพร้อมกันนะคะ หาหมูก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราให้รอไก่ของเราเนี่ยสุกแล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ
ดูนะครับ นี่ ว้า
ว้าว
ว
กำลังสุกพอดีเลยนะคะน่ากินมากเลยค่ะ
ว้าวดูสิ่ซะ
นี
โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เราจากที่นั่นก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวพร้อมกันเลยนะคะ ก็น่ากินกับพี่น้องค่ะ
อร่อยมากเลยครับไก่หอมมาก
ไก่กับหมูเนี่ยไหนอร่อยกว่า
อร่อยท่าโซยาเลยค่ะ
อร่อยท่าเสาอย่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พ่อไม่ชอบอันไหน ชอบเนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมู
นกเววาซาจ้าละกะซาจ้าละ
พ่อชอบเนื้อไก่แม่ชอบไหมแม่ชอบอะไร แสดงว่า
มาเตียโซโกบาชา
เนื้อหมูนิ่มค่ะเหรอ
อร่อย
ซึแม่ก็เลยติโกกะจะก็แม่ติกู
<laughs> เนื้อหมูอร่อย
ใครกินแล้ว
แม่ติละ
เนื้อไก่อร่อยกว่าใช่ไหม ฝีมือน้องชายตกแล้วอ่ะสู้พี่สาวไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนทานนี่เนื้อหมูดูน่ากินกว่านะคะ
ทำไม พอทาออกมาแล้วเนื้อไก่อร่อยกว่า
ใช่เนื้อไก่มันนุ่มแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะนุ่มอร่อยนะคะ แต่หมูเนี่ยมันจะกรอบค่ะ
อ๋อเนื้อหมูมันมีความกรอบแล้วก็มันจะมี แข็งนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เนื้อไก่ของเราอ่ะกรอบนอกนุ่มใน
นุ่มมากเลยใช่กรอบนอกนุ่มในเลย
แบบนั้นเลย เดี๋ยวขออนุญาตวางตั้งกล้องไว้แล้วก็เดี๋ยวน้องฝนก็จะนั่งกินข้าวตรงนี้พร้อมกันเลยนะคะ อร่อยไหม
อะไรครับอะไรครับ
ไว้อร่อยไหม
อะไรครับ
我打个你感觉怎么个？你咋打个？
กินก็อีกแล้วค่ะบรรยากาศวันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะก็กินกับครอบครัวแบบนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะใช้ชีวิตสบายๆค่ะก็มาทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวแล้วก็มาเผาไข่นะคะวันนี้นี่ก็คือทำสองอย่างน้องฝนว่าอร่อยคนละแบบเลยนะคะเนื้อหมูก็อร่อยเนื้อไก่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะอร่อยเป็นพิเศษก็คือเรามานั่งกินกับครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิปสนุกนะคะถ้าอยากให้น้องฝนทำคลิปอะไรแบบไหนก็ไม่มาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้ำฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย